ค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับ เห็นบ้องเหลืองๆนี่ครับไม่ใช่บ้องข้าวหลามหนองมนนะครับ เพื่อนๆจะเป็นบ้อง ปรับ sub tank ของโช้คหลังนะครับ สามารถปรับ preload ได้ ไม่แน่ใจว่ากี่จุดนะครับ ชื่อรุ่นว่าอะไรนะครับพี่
YA 537
YA537 นะครับ ต้นละเท่าไหร่ครับ ราคาคร่าวๆ
34,000
34,000นี่
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.
ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับ ก็วันนี้ผมได้มาดูรถซึ่งเป็นรถ แต่งโคตรเต็มนะครับ เพื่อนโคตรเต็มนะ เท่าที่ผมเคยเห็นรุ่นนี้มาครับคือ tracer 900 นะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานเดียวกับบล็อก mt09 นะตัวนี้นะครับ แต่เป็นทรง Touring Adventure นะครับ รถคันนี้บอกไว้เลยว่าค่อนข้างที่จะแต่งเต็มและสุดมากนะครับ เจ้าของพี่เขานี่ได้สมญานามว่าสาย Öhlins นะครับ หรือว่า Öhlins นะครับ เรามาดูของแต่งกันเลยนะครับ ที่ผมเห็นสิ่งแรกนะครับ ก็จะเป็นพวก crash bar นะฮะ crash bar ของ SRC นะครับ ไม่รู้ราคานะครับ ไม่รู้ว่าพี่เขาซื้อมาเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็น หลักหลายหมื่นนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่รู้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ แล้วก็ไฟสปอตไลท์ของ อะไรเนี่ย ที่ของอะไรเหรอครับ L6X ใช่ไหม ไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่รู้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้
ครับ
ของจีนนะครับ นี่แล้วก็จะมีตัวนี้เลยครับที่ผมชอบมากคือ winglet ของ Lazada 100% นะตัวนี้นะฮะ ที่ผมดูนะครับโคตรเท่นะครับ แล้วก็จะเป็นชิวหน้าของกิวี่นะครับ ดู เพื่อนๆมองเผินๆมันจะคล้ายๆกับพญาของเอเลี่ยนนะที่มันเป็นหัวยาวๆนะครับเพื่อนๆแต่หน้าตาค่อนข้างที่จะ aggressive นะครับดุดันนะครับ ช่องลมตรงนี้ที่เป็นตะแกรงเหมือนรังผึ้งนี่เป็น ram air ram air หลอกนะครับเพื่อนๆไม่มีรูนะครับ ดูเลยครับไม่มีรูนะ แล้วก็มาดูก็จะเป็นชุด การ์ดแฮนด์นะครับการ์ดแฮนด์นี่เป็นของอะไรครับพี่ เป็นของเดิมใช่ไหมครับอ๋อของเดิมนะครับนี่อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือ cruise control นะครับตัวนี้เพื่อนๆ ทีนี้นะครับโอ้โหสุดจริงๆนะสายเดินทางพี่เขาต้องล็อกคันเร่งแบบนี้นะครับ ประกับคล้ายๆกับของ R1 เลยนะครับเพื่อนๆค่อนข้างที่จะดูเด่นสวยงามนะครับแล้วก็หน้าจอ เหมือนกับ ยานอวกาศนะที่เห็นขวามือนี่สงสัยจะเป็นวัด boost เทอร์โบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็น น่าจะติดเทอร์โบมาละนะครับเพื่อนๆก็รอชมนะครับผมไล่ของแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ที่เห็นกันสะบัดนี่จะเป็นก้อนของ GBR นะครับไม่ใช่ของสกอตนะเพื่อนๆดูดีๆนะครับ แต่ทรงคล้ายๆกันนะครับ เอาละของแบบที่ผมชอบที่สุดในตัวรถนะตัวนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่โช้ค แกนสีทองนะครับของ Öhlins นะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นสวยงามของจริงนะครับเพื่อนไม่ใช่งานไดนะครับดูนะครับของจริงนะ ไม่ใช่งานไดนะตัวนี้มีสามารถปรับ rebound preload นี่มาดูตรงด้านบนหน่อย ที่มันสลักคำว่า Öhlins ไว้นะครับ พี่ได้ปรับเซตโช้คหรือยังครับเนี่ย ได้เซตหรือยังครับเจ้าของรถเซตแล้วใช่ไหมครับอ๋อพี่เขาได้เซตรถแล้วนะครับ ขี่คนเดียวนะครับนี่นะดูครับ สุดยอดมากเลยนะครับส่วนระบบเบรกหน้าก็คล้ายๆกับของ09นะเป็นระบบ combine brake นะครับกระจายแรงเบรกซ้ายขวานะครับแล้วก็จะมีอกล่างนะครับซึ่งป้องกันก้อนหินกระเด็นใส่นะครับแข็งแตกอันตรายมากนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นที่ติดกล้องนะครับแล้วก็ใส่น้ำดื่มใช่ไหมครับเนี่ย น่าจะเป็นน้ำดื่มนะครับ แล้วก็จะเป็นมือเบรกของอะไรของ mt09 นะครับมือคลัตช์มือเบรกของ mt09 สีนี้มันเป็นสีน้ำตาลไหมนะครับมันไม่ได้ซีดจากการใช้งานนะครับเพื่อนๆให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ควบคุมไฟสปอตไลท์ต่างๆนะครับเพื่อนๆนี่ดูนะประกับเหมือนกับยานอวกาศเลยนะครับ ปึ๊บ มาดูนะครับอีกจุดหนึ่งค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับเห็นบ้องเหลืองๆนี่ครับไม่ใช่บ้องข้าวหลามหนองมนนะครับเพื่อนๆจะเป็นบ้อง ปรับ sub tank ของโช้คหลังนะครับสามารถปรับ preload ได้ ไม่แน่ใจว่ากี่จุดนะครับ ชื่อรุ่นว่าอะไรนะครับพี่
YA537
YA537 นะครับต้นละเท่าไหร่ครับราคาคร่าวๆ
34,000
34,000นี่ราคานี้บอกเมียไม่ได้นะครับถ้าเมียรู้ก็จะบอกว่า 3,000 นะครับตอนนี้โช้คตัวนี้อยู่ 34,000 นะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็จัดได้นะครับ เพื่อนๆคงจะสงสัยว่าแทงนี้มันคืออะไรนะครับเนี่ยตัวนี้คือน่าจะเป็นตัวหยอดน้ำมันโซ่หรือเปล่านะใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อ๋อนี่ครับเพื่อนๆคนไหนที่จะไปติดตั้งใส่ R15 ก็หาซื้อมาดัดแปลงใส่เอานะครับ แล้วก็ ส่วนรถคันนี้นะครับ พี่เขาไม่มีระบบ Quick Shifter นะครับ ถามว่าไปใส่ Quick Shifter ได้ไหมใส่ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีปลั๊กอยู่ที่ใต้ถังนะครับ คล้ายๆกับ XSR 900 ที่ไปใส่ Quick Shifter ของ 09 นะครับ ตัวนี้เพิ่มความสนุกได้นะครับ แล้วก็จะมี Spool นะครับ Spool เป็นของ Evotech นะครับนี่ ที่ขาดไม่ได้นะครับ สายเดินทางนะครับ จะเป็นปิ๊บ3ใบของ g i w i นะครับ ราคาอยู่เท่าไหร่อะพี่ ราคา ก็สักประมาณ 50,000 แล้วกันนะครับ 50,000 นะ ไม่ใช่ครับนี่ครับเพื่อนๆค่อนข้างที่จะโดดเด่นสวยงาม นะครับ ท่อพี่เขาไม่ได้ใส่ท่อแต่งมานะครับเพราะว่าพี่เขาสายเดินทางนะครับ นี่นะครับ มาดูนะครับมาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆมาดูกุญแจรถคันละหลากหลายแสนนะครับ เพื่อนๆมองใส่กับกุญแจรถ R15 นะครับอันไหนสวยกว่ากันนะครับดู นี่นะครับ นี่คือกุญแจรถ Tracer 900 นะเพื่อนๆดูกันนะครับ เปิดหน้าจอมีอะไรบ้างปึ๊บ ปึ๊บที่เป็นเสียงนี่คือเป็นกล้องหน้านะครับเพื่อนๆปึ๊บ ก็จะมีวัด boost เทอร์โบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะมีคนคอมเมนต์ถามอ๋อแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับโอ้ไม่ใช่ boost วัด boost เทอร์โบนะครับเพื่อนๆวัดแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็ผมไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่ว่ามันคือโหมดอะไรบ้างใช้อะไรบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะบอกครบนะครับเพื่อนๆเจ๋งจริงๆเลยนะครับ โอเค โอเคนะครับ สำหรับรายละเอียดของแต่งคันนี้รวมกันก็ผมคร่าวๆแล้วน่าจะ หลายแสนนะครับ เป็นราคาที่ ไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับเผื่อ แฟนพี่เขามาดูก็อาจจะโวยวายได้นะครับ ก็ส่วนมากก็ของแต่งก็ เน้นของแท้นะครับของแท้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ